ขอความเจริญสุขมายังท่านผู้ฟังทุกๆท่าน กับผมพอยอดว่อน เก้าสิบเก้า ก็จะพาท่านผู้ฟัง ทำวัตรสวดมนต์เย็น เพื่อให้เกิดเป็นอานิสงส์ ติดตัวทุกท่านไปในภพชาติหน้า หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ ให้แก่ท่านผู้ฟัง ไม่มากก็น้อย ตามปกติแล้ว กับผมพอยอดว่อนเก้าสิบเก้า ก็ทำวัดสวดมนต์เช้าเย็นเป็นประจำอยู่แล้ว เมื่อท่านเห็นว่าเป็นประโยชน์ ก็ให้ ร่วมทำวัดสวดมนต์ ร่วมกัน ก็จะเกิดเป็นบุญเป็นกุศล ยิ่งยิ่งขึ้นไป และกดไลค์กดแชร์ ให้ท่านอื่นๆได้รับอานิสงส์ด้วยกันทุกๆคน และเป็นกำลังใจให้แก่ ผู้จัดทำ นี้ด้วยนะครับสาธุสาธุ โยโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโตเยนะภะคะวตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัทสังฆัง อิเมหิงสกาเลหิยะทารังอโรปิเตหิอภิปุชยามา สาธุโนพันเตภะคะวาสุจิรปารินิพุตโตปิ พรชิมมาชนะตานุกัมปมานัสสา อิเมสกเรนทุกตปันนการพุเตปฏิคันหาตุ อัมหากังทิคารตังหิตายาสุขายา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุนดังภะคะวันดังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ทังโคปนามภะคะวันตังเอวังกันระยาโนกิติสโตมภุกโต เอ็นติเปโสมภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ เวชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตรมริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์สนังบุญโดมภะคะวาติ พุนทวารหันตวรตาติคุณาปิยุโต สุนทาพิยานกรุณาหิสมาคตโต พนเดสิโยชุชนะตังกมลังวสุโร วันดามหังตมรณังศิรสาสิเนนดัง พุนโดโยสัพพปานินางสารนังเคมมุตตมัง ปฐมานุสติทานังวันดามิตังสิเลนัง พุนดัสสะหัสสามิดาโสวะพุทโธเมสามิกิสโร พุนโดทุกาสกาตาจาวิดาตาจาหิตัสสเม พุนดัสสังนิยาเทมิสาริรันคีวิตันจิทัง วันดันโตหังจริสามิพุนดัสเสวะสุโพธิตัง นันทิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอนเตนะสัจวัตเจนะวัตเตยังสัตุสาสเน พุนทังเมวันตมาเนนะยังปุญญังปทุตังอิทา สาเพปิอันตรายาเมมาเหสุงตัสสะเตสสะ กายนวาจายวเจตสวามพุทเทกุกัมมังปะกตังมยายังพุทโธปฏิคันหาตวจยันตังกาลันตะเลสังวริตุงวพุทเท สวากาโตภควตาธัมโม สันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอมปนายิโกมปัจจัตตังเวทิตโพวินโยหิติ สวากาตตาติคุณโยกวเสนะเสยโย โยมกปากปริยติวิโมกเพโท ธัมโมกุโลกปะตนาตถาธาริธาริ วันดามหังตมหารังวรธรรมเมตัง ธัมโมโยสัพพปานินางสารนังเขมมุตตมัง ทุติยานุสติทานังวันดามิตังสิเลนะหัง ธัมมัสสะสามิทาโสวะธัมโมเมสามิกิสโร ธัมโมทุกขาสกาตาจะวิทาตาจะหิตัสสเม ธัมมัสสะหังนิยาเทมิสาริรันคีวิตันจิตัง วันทันโตหังจริสามิธัมมัสเสวะสุธัมมตัง นันทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะวัตเตยังสัตุสาสเน ธัมมังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปทุตังอิทา สาเพปิอันตรายาเมมาเหสุงตัสสะเตสสะ กายนวจายวเจตสวา ธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายังธัมโมปฏิคันหาตัวจยันตังกาลันตะเลสังวริตุงวธัมเม สวมปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ โอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีกิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยันทิทางจัตตาริปุริสาโยคานิอาถาปุริสปุกลัง เอสัพพะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยมปาหุนายโยนดาขินายโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ สันธัมมโสสุปฏิปฏิคุณาทิโยโต โยนดาปิโพอริยปุกลาสังคเสโต สีลาทิธรรมปวราสยกายจิตโต วันดามหังตมริยานกนังสุสุตัง สังโฆโยสัพพปานินางสารนังเขมมุตตมัง ตติยานุสติทานังวันดามิตังสิเลนะหัง สังกัสสะหัสสามิทาโสวะ สังโฆเมสามิกิสโร สังโฆทุกขาสกาตาจะวิทาตาจะหิตัสสเม สังกัสสะหังนิยาเทมิสารีรันชีวิตันจิทัง วันทันโตหังจริสามิสังคัสโสปฏิปันนตัง นันทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสาจวัตเจนะวัตเตยังสัตุสาสเน สังฆังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปัสุตังอิทา สาเพปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสสะเตสสะ กายนวจายวเจตสวาสังเคกุกัมมังปะกตังมยายังสังโฆปฏิคันหาตวจยันตังกาลันตะเลสังวริตุงวสังเค นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆัง สรณังคัจฉามิ อินติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังบุญโทภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตา ธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอมปนายิโกมปัจจัตตังเวทิตโพวินโยหิติสุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆยาทิทางจตาริปุริสาโยคานิยถะ ลุลิสาภุกลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายยมปาหุนายโยนดาขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังลวงกัสสติ นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอนเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอนเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอนเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา สัมพุนเทอตเวสัญจตวาสัญจสหัสเก ปัญจสตสหัสสานินามามิสิรสาอหังเตสังธัมมันจะสังคัญจะ อัตเรนะนามามิหังนมากาลานุภาเวนันตวาสัพเพปัตตเวอเนกา อันตรายาปิวินัสสันตุอเสสโตสัมพุนเทปัญจปัญญาสัญจจตุเวสติสหัสเก ทาสะสตสหัสสานินามามิสิรสาอหังเตสังธัมมันจะสังคัญจะ อาตเรนะนามามิหังนมากาลานุภาเวนันตวาสัพเพอุปัตตเวอเนการตรายาปิวินัส สันตุอเสสโตสัมพุนเทนวุตลสเตจัตตาลิสัสหัสเก เวสติสตสหัสสานินามามิสิรสาอหังเตสังธัมมันจะสังคัญจะ อัตเรนะนามามิหังนมากาลานุภาเวนันตวาสัพเพอุปัตตเวอเนการตรายาปิเวนัส สันตุอเสสโต นะโมระโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมธัมมัสสะสวากขาตัสเสวเตนิทะนะโมมหาสังคัสสาปิวิสุทธสีรทิตติโนนะโมโอมาตยารัตถัสสรัตนัตยัสสะสาธุกังนะโมโอมกาติตัสสะตัสสะวัตุตยัตตปินะโมกาลัปปภาเวนวิคัตสันตุปัตตวานะโมกาลานุภาเวนะสุวัตติโหตุสัพปทานะโมการตเตเสนวิธิมหิโหมิ เตชาวาอเปตยันจักุมาเอกราชาริสวันโนปทเวปปาโสตังตังนามัสสามิลิสวันนางปันทเวปปาสังตยัตกุตวิหาเรโมรัตติงเยปัมมนาเวตุกุสัพพธัมเม เตเมนะโมเตจะมังปรยันตุนะมตุพุทธานังนะมตุโพธิยานะโมวิโมตตานังนะโมวิโมตติยาอิมังโสปริตังกัตตวะโมโลวาสกัปปยิติ อันทินโลเจสีลกุโนสัจจังโสเจยนุตตยาเตนะสัจเจนกาหามิสัญจากิริยมนุตตรังอาวัจจิตวาธัมมพลังสลิตวาปุปปเกสิเนสัจจะปรมวัสสายะ สัญจากิริยามกาสหังสันติปะคาปัจจนา สันติมปทาวัญจนามาตาปิตาจนิกันตาสาตเวทปฏิกมาสหสัจเจกเตไมหังมหาปัจจลิโต สิขีวัสเสสิโสรกริสานิอุตตกังปัตตวายถาสิขีสัจเจนะเม สมนาทิเอสาเมสัจจปารมีติ สังกตวาพุนทรัตนังโอสตังอุตตมังวรังอิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเสนะโสตินา นัสสันตุปัตตวาสามเพทุกาวุปัสเมนตุเตสังกตวาธัมมรัตนัง โอสตังอุตตมังวรังปริราหูปัสมนังธัมมเตเสนะโสตินา นัสสันตุปัตตวาสามเพพยาวุปัสเมนตุเตสังกตวาสังฆรัตนัง โอสตังอุตตมังวรังอาหุนายยังปาหุนายยังสังกเตเสนะโสตินานัสสันตุปัตตวาสามเพโลคาวุปัสเมนตุเต โพธสังโฆสติคาโตธัมมานังวิจโยตถาวิริยมปันสติโพธสังฆาจตถาตะเลสมาตุเปกโพธสังฆาสันเตสปทักขินามุนินาสมทักขาตาภวิตาปหุลีกตา สังวัตตันติอภิญญายนิมพานายจะโพธิยาเอเตนะสัจวัตเชนะโสติเตโหตุสัพพทา เอกัสมิงสมเยนาโทโมคลานันกัสสปังขีลานิทุกิเตทิสวาโพธสังเคจตเตเตเตจตังอภินันทิตวาโรคามุสิตุตังคะเน เอเตนะสัจวัตเชนะโสติเตโหตุสัพพทา เอกตาธรรมราชาเปเคลัญเยนาปีปิริโตจุนทเตเรนะทันเยวปนาเปตวนาสาทลัง สัมโมทิตวาจะอาพาธาตัมหาวุธาติธานะโสเอตินะสจวัตเชนะโสติเตโหตุสัพพทา ปาหินาเตจะอาพาธาตินนันนัมปิมเหสินัง มังคาตกิเลสาวปตานุปติธรรมตังเอเตนะสัจวัตเชนะโสติเตโหตุสัพพทา ยันทุนนิมิตตังอวมังกลันจะโยจามนาโปสกุณัสสัตโต ปาปะกงตุตุปินังอกันดังพุทธานุภาเวนาวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังกลันจะโย จามนาโปสกุณัสสัตโตปาปะกงตุตุปินังอกันดังธัมมานุภาเวนาวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังกลันจะโย จามนาโปสกุณัสสัตโตปาปะกโหตุตุปินังอกันดังสังฆานุภาเวนาวินาสเมนตุ หหังสุกิโตโหมิ นิโตโคโหมิ อเวโรโหมิอัปยาปโจโหมิอเนโคโหมิสุขีอัตนังปริหารามิสามเบสตาสุขิตาหุนตุ สามเบสตาอเวราหุนตุ สามเบสตาอัปยาปชาหุนตุ สามเบสตาอนีคาหุนตุสามเบสตาสุขีอัตนังปริหารันตุ สามเบสตาสัมปทุขาปมุจจันตุ สามเบสตาลัตสัมปติโตมวิคัจฉันตุ สามเบสตากัมมัสสกากัมมะทายาทากัมมะโยนิกัมมะพันธุกัมมะปฏิสรณา ยังกัมมังกริสันติกันลยานังวาปะปะกังวาตัสสะทายาทาปวิสันติ สามเบสตาสทาหุนตุอเวราสุขชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลายอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยจงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิดกาตังปุญญาพลังไมหังสเปภาคีภวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงได้เสวยผลบุญที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญด้วยกายวาจาใจแล้วนั้นเถิด เอมินาปุญญากรรมเมนาอุปัชฌายาคุณุตตรา อาจาริโยปกาลาจะมาตาปิตาจะยาตกาปิยามะมังสุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานราปิจาพระมมาลาจะอินดาจะโลกปาลาจะเทวตายะโมมิตามนุสสาจะมัจจตาเวริกาปิจาสัมเบสตาสุเจงนตุปุญญานิปกตานิเม สุขังจติเวทังเทนตุขิปังปาเปทะโวมะตังเยมินาปุญญากรรมเมนาอิมินาอุทิเสนาจาขิปาหังสุรเพเกวาตันหูปาทานาเสทานัง เยสันตาเนหินาธัมมายาวะนิพพานะโตมะมังนัสสันตุสัพพทาเยวายตาสาโตภะเวภะเว อุโชจิตตังสติปัญญาสันเรโควิริยัมหินามาลาลาพันตุโนกาสังกาตุนจวิริเยสุเม พุทธาธิปาวโรนาโทธัมโมนาโทวรุตตโม นาโทปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโทตโลมะมังเตโสตมานุภาเวนะมโลกาสังละพันตุมัง อุกาสวันดามิพันเตเจติยังสาพังสัพพทานิสุปฏิติตังสารีริกธาตุมหาโพธิงพุทธรูปังสกลังสัทธากายสาวาจสามนัสาเกววันดา เมเตตตากเตสยเนอาสเนธาเนขมเนจาปิสพันธา วันดามิพันเตสาพังอปราทังธรรมตเมพันเตมยากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตพังสามินากตังปุญญังไมหังทาตพังสาธุ สาธุสาธุ อนุโมทามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวังพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุอานิสงส์ที่ข้าพเจ้าบำเพ็ญมานี้ขอจงเป็นภาวะปัจจัยให้ข้าพระพุทธเจ้าไปในภายภาคหน้าด้วยเถิดขอให้ข้าพระพุทธเจ้าได้พบแต่สิ่งดีๆปราศจากความทุกข์ทั้งปวงด้วยเถิดสาธุ อาบัดนี้พิธี ทำวัตรเย็นก็จบสิ้นลงแล้ว ก็ ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงปราศจากพยันตรายโรคภัยทั้งปวงได้เถิดสาธุสาธุ